ไม่มี เมื่อคืนฝันดีหน้าโตฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งโจจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ได้เสีย เสียบหูให้ตั้งลายหดอะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจังว้าว เสียดายจัง จ้าจ้า
สวัสดีครับวันนี้ร้านอินเตอร์มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะที่ขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวนะครับเป็นสองคูณสองนะครับเบสสิบห้านิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับตัวนี้แล้วก็ระบบ mix cross ปลั๊กไฟไมค์ลอย power สองตัวนะครับมี rack เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับทำกันแทบไม่ทันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเบสกระแทกข้างนะครับชุดนี้ทั้งชุด สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดนี้ก่อนแล้วก็มีชุดพิเศษออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดพิเศษนะครับราคาแตกต่างกันยังไงแล้วมีตรงไหนแตกต่างกันบ้างนะอันนี้ชุดพิเศษนะครับในสองคูณสองแบบสิบห้านะครับแบบจัดเต็มนะตัวนี้ สองหมื่นหกพัน บาทอันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับเดี๋ยวค่าขนส่งเรารีวิวให้หลังคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับ Mix Pro เจ็ดนะครับห้าช่องไมค์นะครับหนึ่งช่องเปิดเพลงนะครับบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ ปลั๊กไฟนะครับเป็น เอส ที แปด หนึ่งตัวนะครับไมค์ลอยหนึ่งชุดนะครับตัวนี้ก็ร้องเพลงได้อะไรได้ปกติเลยนะครับ สามสี่สิบ เมตรสบายๆแล้วก็ cross สองทางหนึ่งตัวนะครับเพื่อจะทำการขับกลางซ้ายกลางขวาเบสซ้ายเบสขวานะครับแล้วก็ power หกร้อย วัตต์สองตัวนั่นคือรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ พันนะหกร้อย วัตต์ทั้งสองตัวนะครับขับกลางข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่ขับกลางซ้ายกลางขวาเบสซ้ายเบสขวานะครับสำหรับชุดนี้ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับได้ตู้กลางแหลมเป็นสิบสองนิ้วนะแหลมจรวดนะครับผมเบส ห้าร้อย วัตต์โครงปั๊มนะครับผมสีระเบิดนะครับไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับระบบสายต่อด้านหลังจะเป็น Speakon นะครับจะแยกไปสองสีอย่างชัดเจนนะครับสิบเมตรนะครับเส้นละสิบเมตรก็ได้ไปสี่เส้นนะครับสายไฟ วี ซี ที นะครับผม ก็น้ำเงินนะครับเป็นเบสนะครับเราก็ต่อแท่นล่างนะครับแดงเป็นกลางเราก็ต่อแท่นบนระบบสเตอริโอเลยนะครับซ้ายขวานะครับชุดนี้จบ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทก็ได้ไปตามนี้เลยหรือว่าใคร นะครับอยากอัปเกรดนะตัวนี้เป็นชุดอัปเกรดนะครับเราอัปเกรดอะไรบ้างนะครับแล้วราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้อัปเกรดเป็น ตะแกรงปั๊มนะเสียงจะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าดอกเรายังไม่ได้อัปเกรดนะครับดอกเท่าเดิมเรา อัปเกรดคือใส่ตะแกรงปั๊มให้มันดูสวยงามอย่างตรงนั้นมันจะเป็นตะแกรงธรรมดานะครับมันก็จะไม่อ่าก็ใช้ว่าพื้นๆแล้วกันนะครับนี่จะเป็นตะแกรงปั๊มแล้วก็ติดโลโก้ Storm ให้ด้วยแล้วก็ตู้กลางเห็นไหมครับตู้กลางก็เป็นตะแกรงปั๊มนะติดโลโก้ให้ด้วยนะครับและพิเศษนะครับเพิ่มจาก เอ็ม เอ็กซ์ พัน เมื่อกี้เห็นไหมครับ เอ็ม เอ็กซ์ พัน สองสองตัวตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ สองพัน เสียงก็จะแรงขึ้นนะเพิ่ม power เสียงก็แรงขึ้นแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้แรงอีกก็เพิ่มดอกเป็นโครงหล่อก็ได้แล้วแต่ชุดนี้นะครับ อัพตะแกรงเป็นแบบสวยนะครับแล้วก็อัพ power นะชุดนี้จบ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคารับเองหน้าร้านนะครับเดี๋ยววันนี้จัดโปรโมชั่นอะไรดีนะครับโปรโมชั่นนะครับใคร ตัวนี้เก็บปลายทางนะครับ ราคาทั้งสองชุดนี้ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ สองหมื่นหกพัน กับ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครเก็บเงินปลายทางนะครับมัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับสมมุติว่าเก็บเงินปลายทางก็ทักไลน์มานะครับแล้วก็มัดจำ หนึ่งพัน แล้วก็ค่าของเอาชุด สองหมื่นหกพัน นะครับก็ สองหมื่นหกพัน ก็ไปจ่ายหน้าบ้านเอาชุด สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน ก็ไปจ่ายหน้าบ้านแต่ใครโอนนะครับใครโอนทั้งหมดจัดโปรโมชั่นนะครับ ค่าโอนทั้งหมดนะครับบวก เอาเท่าไหร่ดีห้าร้อยบาทพออ่าใครโอนทั้งหมดนะฮะจากเซ็ต สองหมื่นหกพัน บาทนะครับก็จะเป็น สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทโอนยอดเต็มนะฮะนี่นะครับสำหรับสำหรับคนที่โอนยอดเต็มถูกไปกว่าห้าร้อยแล้วก็ชุด สองหมื่นเก้าพัน นะครับใครโอนทั้งหมด ก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้ามารับหน้าร้านก็ไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็อยู่ ถนนมาลัยแมนนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมนะอยู่แถวแถวราชภัฏนครปฐมนะนี่ครับร้านเราก็จัดของเยอะแยะมากมายใครเป็น เอฟ ซี ก็ ดูได้เลยนะครับเพราะว่าเราขายกันมา สี่ห้า ปีนะครับจัดชุดเล็กชุดใหญ่ครับแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวมีชุดใหญ่ที่โคราชอีกนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาฟัง ชุดนี้กันบ้าง แล้วเดี๋ยวให้ฟังใหม่ท้ายคลิป ชุดนี้นะครับความพิเศษก็ถ้าใครเอาชุดนี้นะครับจะสังเกตนะครับจะได้ mix Storm ด้วยนะครับผม ปลั๊กไฟ Storm ครับ cross สองทาง Storm power Storm ทั้งเซตนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวิธีการต่อก็เหมือนกันนะครับเราให้สายไปสิบเมตร สี่เส้นนะครับแดงกับน้ำเงินนะฮะน้ำเงินเป็นเบสนะครับแท่นล่างเป็นเบสนะครับเราก็ speakon นะครับหมุนสองทีนะชุดนี้นะพอแกะกล่องแล้วนะครับต่อสายไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสองชุดนี้อ่าเดี๋ยวให้ฟังชุดนี้อีกเดี๋ยวได้ฟังเสียงใหม่ท้ายคลิป
ขอเสียงพี่น้องโชคชัยหน่อยแล้ว เย้ ชะ
อ่ะรอบหน้าเปลี่ยนฟังแบบหมอลำมาครับนะครับ เกินสักนิดนึงรอเมียพี่เผลอนะครับหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงหน้าบรรยากาศอีสานอีสานกันบ้างก็แล้วกันค่ะ
คนรอบ บ้างจะหาทาง
เดี๋ยวมาทดสอบไมค์กันดีกว่าครับ ทดสอบเสียงเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็มีให้เลือก สิบหก โปรแกรมมีทั้งเอฟเฟกต์และ Echo นะครับอันนี้เบอร์เก้าก็น่าจะหวานๆนิดนึงนะวิธีการเปิดเอฟเฟกต์ก็เปิดแดงกับ เหลืองตัวนี้นะครับแล้วไมค์อันไหนนะครับเราก็เปิดอันล่างนะครับเขียวตัวล่างแค่นั้นเองนะครับผมทดสอบ Check one two สวัสดีครับตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับในห้องนะฮะข้างบ้านนอกบ้านนะครับ ห้องประชุมนะครับร้านคาราโอเกะต่างๆนะครับใน สองหมื่น กว่าบาทนะครับได้ครบขนาดนี้นะรับประกันไม่มีร้านไหนจัดได้นะเบสสองนะครับกลางสองไม้อัดแท้ด้วยนะครับผมแล้วก็ power ให้สองตัว cross สองทางไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix นะตัวนี้ก็ระดับมืออาชีพเลยนะ หรือใครนะครับอยากจะจัด สี่คูณสี่ สามหมื่นห้าพัน ใน rack นี้ก็ได้นะครับหรือว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ใน rack นี้ก็ต้องโทรเข้ามานะครับว่าแต่ละชุดมันสามารถจัดสี่คูณสี่ได้อีกนะครับวันนี้ก็ให้ชมสองคูณสองเพราะสองคูณสองเนี่ยขายดีกว่าสี่คูณสี่นะครับผมก็เดี๋ยวบ่ายนี้ลูกค้าก็มาเอาแล้วสองชุดนี้ชุดนี้ก็อัปเกรด power ก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็อัปเกรดความสวยนะครับคือเรื่องตะแกรงนะครับเนี่ยครับดูสองชุดนะงบน้อยก็เล่นตะแกรงธรรมดาก็ได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรแต่ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มเพราะว่าแผ่นหนึ่งนะครับเราสั่งตัดมาก็ประมาณตกเกือบห้าร้อยบาทนะครับแล้วเราก็ต้องมาแตะโลโก้ให้อีกนะครับผมก็มันก็จะมีคุณค่าของมันนะครับผมก็ประมาณนี้ใครอยากได้ ธรรมดาก็ สองหมื่นหกพัน เนี่ยก็ขายดิบขายดีอยู่แล้วแต่ใคร สองหมื่นเก้าพัน อัพมาเพื่อว่าให้ได้แรงด้วยให้สวยเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้ใครสนใจสั่งซื้อก็ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ก็เบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้อ่ะเดี๋ยวฟังคลิปนี้